ครับผมสวัสดีช่วงเวลาเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney นะครับผมวันนี้พูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมเอา Cointelegraph มาพูดกันนิดนึงนะครับในส่วนของ BNB Chain นะครับผมได้พัฒนานะครับผมเปิดตัวแพลตฟอร์ม dapp นะครับผม Red Alarm นะ Red Alarm นะครับผม เพื่อเตือนผู้ใช้เกี่ยวกับการหลอกลวง ซึ่งผมถามว่าดีไหมผมมองว่าแพลตฟอร์ม dapp Bay ตัวนี้ถือเป็นโครงการเว็บ3นะครับผมตัวใหม่ที่เป็นคุณสมบัติที่เรียกว่า Red Alarm นะครับผม มีความเสี่ยงในตัว DeFi นะครับผมหรือตัว NFT ตัวไหนก็ตามนะที่มีปัญหานะครับผมมันก็จะช่วยให้เรานะครับเตือนเราได้นะครับผมระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งถามว่าดีไหมผมมองว่าดีนะแล้วผมลองเข้าไปดูแล้วนะครับผมก็ มีรายละเอียดหลายอย่างนะครับผมที่เราสามารถ input BSC contract ได้นะครับผม แล้วก็มี Red Alarm นะที่เราสามารถเข้าไปดูได้ มันจะมีแบบขึ้นมาให้เราเลยนะครับผม Bank Beans BNB Miner นะครับผม Baby Luna Diamond Panda เนี่ยครับทุกอย่างมันจะขึ้นมาให้เราดูเลยนะครับผมว่า มันมีความเสี่ยงขนาดไหนนะครับผม แล้วสมมุติว่าเราจะ search หาสมมติว่าเราแบบเฮ้ย อยากจะรู้ว่าเหรียญนั้นมีปัญหาอะไรแปลกๆหรือเปล่านะครับผมเราก็สามารถเข้าไปดูได้เพิ่มเติมนะ นี่มี BNB และ Shinobi BNB BNB แล้ว เราไปดูได้ มีอะไรแปลกๆหรือเปล่าขอดูหน่อย สแกนปั๊บ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ไม่น่าจะรอแป๊บนะรอนานอยู่พอสมควร ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพพอสมควรนะอันนี้ก็มาบอกเล่าให้ฟังนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ ลองใช้งานนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหนทางเลือกหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับผมในสำหรับตัวนี้นะ อันนี้ผมต้องกลับมาเพื่อจะรอ comeback ใช่ไหม คิดว่าต้องกลับมารอเพื่อดู comeback นะครับผมว่าจะเป็นยังไง แต่ dapp Bay ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะหลายคนอาจจะไม่เคยใช้นะครับผมก็ลองมาดูใช้ดูได้นะฮะ มีปัญหาอะไรนะแปลกๆนะครับผมก็สามารถที่จะมา recheck กันดูได้นะเพิ่มเติมนะครับผมแต่เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้มันใช้ตัวเดียวกันเปล่าวะ เพราะตัว dapp Bay มันเป็นคนละส่วนกันนะครับนะคนละส่วนกันจริงๆด้วย อันนี้ไม่ชัวร์ฮะไม่เป็นไรแต่สิ่งที่เราชัวร์ที่สุดนะครับตอนนี้เราก็สามารถเข้ามาดูใน Smart Contract ได้นะครับผมว่าเป็นยังไงนะ DApp Bay BNB ก็สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้ฮะมีปัญหาอะไรก็ เนี่ยเขาจะมาไล่ดูให้เรานะครับผมว่า upcoming มีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับผม DApp alert มีอะไรบ้าง จริงๆแล้วไอ้ตัว DApp Bay มันค่อนข้างที่จะมีหลายอย่างมากๆนะครับผมมีเกม ranking มีคือมัน เอาจริงๆเอามาดูได้สบายเลยนะสำหรับผมผมมองไว้อย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ชอบตรง Red Alarm เนี่ยครับผม work work ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ เพิ่มเติมได้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรแปลกๆนะครับผมที่คุณจะมาลองใช้งานนะฮะเพราะรู้สึกว่า คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันมี พื้นที่นะครับผมให้เราทดลองใช้อยู่นะครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่ทำให้คุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับกับโลก DeFi กับ NFT นะครับผมวันนี้คร่าวๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมป้อมสวัสดีครับ กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราพูดให้จบเลยก็ได้นะ ต่อเนื่องนะครับผมใน Multicoin Capital นะครับผม มีการเปิด Startup Fund นะครับขึ้นมานะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะเพราะว่าผมมองว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีอะไรที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นเพิ่มเติมนะครับผมในอนาคตแต่ก็ช่างมันเถอะตรงนี้ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้น ต่อมานิดนึงนะครับผมในส่วนของ NFT นะครับผมInstagram เริ่ม testing AR element นะครับผมซึ่งคุณสามารถที่จะเพิ่ม new NFT display เข้าไปใน future ได้นะเอาง่ายๆนะครับผมถ้าคุณใช้กล้องโทรศัพท์มือถือของคุณนะไปสำรวจอะไรก็ตามคุณสามารถเรียกมันขึ้นมาเป็นรูป AR ได้นะครับผมซึ่งถามว่าดีไหมผมมองว่าเป็น นวัตกรรมที่ดีอันหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันทำให้คนรู้สึกว่ามันเข้าใกล้ พวกนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ถือเป็นเรื่องดีระดับหนึ่งต้องบอกไว้ก่อน ฮะ ต่อเนื่องกับข่าวนิดนึงนะครับผมกับ top 10 นะครับ Decentralized นะครับผมที่น่าสนใจนะฮะแต่นี่มันจะมีอยู่ 2 4 6 8 9 มี 9 ตัวเองนี่ฟ้า อ้าวแล้วอีกตัวคือนวลไหนวะ อ๋อ most active นะครับผมใน7วันนะฮะก็จะมี DXD Noon Prim Mango นะครับ UXP Shark Cake Synthetic นะครับผมแล้วก็ Mana ซึ่งถามว่าเหรียญพวกนี้น่าสนใจที่จะเข้าไปซื้อไหมก็พยายามดูก่อนนะครับผมไม่ใช่แบบเร่งรีบเข้าไปซื้อแบบโดยลืมไม่ลืมหูลืมตานะที่ผมบอกไว้คร่าวๆนะครับผมไม่ได้เจาะลึกอะไรให้เป็นพิเศษนะต้องขออภัยด้วย เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมในส่วนของประธานกลตนะครับผมอันนี้เป็นอันนึงที่ ต้องใช้คำว่า ตัว Gary Gensler นะครับผมของประธานกลตแนะนำ รูปแบบนะครับผมที่ใช้กับนายหน้าแบบดั้งเดิมนะเพื่อปกป้องลงทุนนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ารูปแบบการใช้รูปแบบ traditional trade นะครับผมหรือ traditional finance นะครับผมมา recheck DeFi ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับผมเพียงแต่ว่าคุณต้องรู้ว่าคุณจะทำอะไรกับมันนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับหลายๆคนนะก็มองพยายามมองใน Celsius นะครับผม Voyager นะครับผมที่ดึงดูดนักลงทุนด้วยผลตอบแทนที่มหาศาลนะตัวเลข2หลักที่มองไว้เนี่ย ซึ่ง เราสามารถสันนิษฐานได้เลยนะครับผมว่ามันมีปัญหาแน่นอนนะครับผม บุคคลที่ระดม เงินและขายทรัพย์สินนะทางการเงินเหล่านั้นให้กับคุณโดยไม่ควรหลอกลวงคุณควรให้ข้อมูลแก่คุณเพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจได้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับผมสำหรับใครก็ตามนะที่บอกว่าเฮ้ยมึงมาลงทุนกับกูสิผลประโยชน์ที่มึงจะได้รับเต็มเลยนะนั่นแหละครับผมนั่นคือการหลอกลวงอย่างหนึ่งเลยนะและเป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งของการลงทุนนะครับผมไม่มีใครหรอกครับแม้แต่ตัวผมเองนะผมยังไม่กล้า รับประกันนะครับผมกำไรที่จะกลับคืนมาให้คุณได้เลยนะครับผมอันนี้คือความเป็นจริงอย่างหนึ่งของนักลงทุนนะครับถ้าเขา ลองคิดแบบ make sense เลยนะถ้าเขาเทรดนะครับผมจนรวยนะ เขาคง ไม่จำเป็นต้องสอนคุณแบบละเอียดขนาดนั้นนะครับผมแต่แน่นอนว่ามันก็คือการหารายได้อย่างหนึ่งเป็น passive income นะครับของตัวเขาเองนะซึ่งถามว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติไหมในสังคมเราเป็นเรื่องปกติมากนะครับผมแล้วก็ในสังคมโลกเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าคนเราก็มี expert ในหลายๆหลายๆเรื่องนะครับผมแล้วเขาคิดว่า expert ในส่วนนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่สามารถที่จะขายได้นะครับผมก็เป็นเรื่องปกติในส่วนของผมผมมี expert บางอย่างที่ผมก็สามารถขายได้แต่ผมรู้สึกว่าบางอย่างที่ผมสามารถพูดได้ผมจะพูดออกไปก่อนนะครับผม และสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ถ้าใครนะไม่ได้เปิดเผยข้อมูลนะครับผมก็ แน่นอนเน้นย้ำตัวเองเลยว่าความปลอดภัยแทบจะไม่มีนะครับผมแล้วก็พยายามมองด้วยนะครับผมว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในการที่คุณนะครับผมจะ เข้าไปสู่ตลาดเงินนะครับผมคุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่าระบบระเบียบของมันเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผมแล้วก็เรามัดระวังตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะซึ่งจริงแล้วรายละเอียดของตัวประธานกต.ก็พูดหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมซึ่งผมค่อนข้างชื่นชอบนะสุดท้ายนะครับผมในข่าวของวันนี้นะครับผมที่น่าสนใจก็คือ Tencent ปิดแพลตฟอร์ม NFT เนื่องจากนโยบายของรัฐบาลนะครับผม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอนแรกผมค่อนข้างสับสนนะแต่ผมพยายามฟังข่าวประเทศจีนมาตลอดนะครับผมทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย NFT ของจีนมันน่าจะโตว่ะเพราะว่าจีนเริ่มเปิดนโยบายนะครับผมแต่ประเด็นก็คือว่า มันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับผมที่ ใช้คำว่าความเสี่ยงนะครับผมที่เกิดขึ้นซึ่ง Tencent ยักษ์ใหญ่นะก็บอกปิด 2 แพลตฟอร์ม Non Fungible Token ทันทีนะครับยอดขายลดลงเนื่องจากนโยบายที่การเงินที่ถดถอยของจีนนะครับผมซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งหรือเปล่าวะแล้วก็การลบทั้งหมดออกเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่า บางสิ่งบางอย่างนะครับผมที่จีนอาจจะไม่ยอมรับเต็มที่นะแต่ผมก็รู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดในอนาคตนะครับผมมันก็อาจจะมีอะไรพูดออกมาได้นะแล้วก็มาดูต่อไปนะผมว่าเขาจะสามารถทำออกมาได้แบบเต็มรูปแบบหรือเปล่านะเพราะว่าตอนที่ มันมีปัญหาเนี่ยตอนช่วงแรกๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมแล้วก็ จีนรัฐบาลจีนรัฐบาลกลางจีนเนี่ยก็พยายามมองว่าถ้าคุณจะทำ NFT คุณจะต้องมีเอกสารที่ยื่นค่อนข้างเยอะนะซึ่ง อันนี้แหละเป็นอันนึงที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับผมก็ว่ากันไปนะประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมสวัสดีครับ